สูง ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอให้ทีมงาน ส.พรพิมลจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ถ้าเป็นเสียงนิ่มๆ นะครับ มืด มืดฝนว่า
ผมว่ากันว่าดังดีอยู่
องศา
ล่างไปลูก ล่างไป
ครับ โน้มกำลังได้ 40 นะครับ
บ่แพ้ดอก 50 ครับท่าน
ถ้าเป็นไปทางหนึ่งนะครับ
บ่แพ้ดอกครับ
องศานี่จะต้องเบาสถานเดียว
โอ้ย บ่ต่ำเลยครับ
ครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เบาได้ก็ต้องเบิ่งระดับครับ หางดีครับ ลุ้นองศา ลุ้นระดับนะครับ
50 บ่แพ้ดอก
ลุ้นกันที่องศา ลุ้นกันที่ระดับ การวางหางวางได้ดี หมุนตีเป็นวงแคบ
หมุนตีเป็นวงแคบๆ 100 ผ่านไป
คอยโยกคอยหมุน หลุดจากเส้นดำๆ เทาๆ ลงมาแล้ว มาเป็นฝ้าน้ำเงิน 40 ผ่าน ครับ มันจะเป็นฝ้าสีทองๆ สีจุดเด่นๆ น้อยๆ เด้อนะครับ มันสิเบียดลงมาทางด้านขวาครับ 50 ผ่าน เลข 60 ไหวอยู่ เลข 70 ดูไปก่อน อันนี้สูงต่ำกันเด้อ ฝั่งนี้ก็ได้ ก็เบิ่งแล้วกันที่น่าจะสะอาดนะครับ ฟังสูงเด้อ ตามลงมา 70 โอ้ย ไปกัน
370 370 นะครับ